พี่เราจะเดินตามเส้นทางเก่าของพ่อไหม ใช่เราจะทำตามปณิธานของพ่อให้สำเร็จ หลังจากการต่อสู้อันดุเดือดในเมืองซานฟรานซิสโก พร้อมกับความจริงที่เหล่าอสุรกายเหล่านี้มีตัวตนอยู่จริง เรื่องของสองพี่น้องที่ดำเนินตามเส้นทางของพ่อเขา เข้าสู่โลกของสัตว์ประหลาดและโลกอันลึกลับทั้งในยุคพ.ศ. 1950 และอีก 50 ปีให้หลังที่ต้องรับมือกับสัตว์ประหลาด เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร
It's what we wanted MANARCH to be. Instead of chasing monsters. If you come with me,
Apple TV ได้ปล่อยตัวอย่างของ Legacy of Monsters ออกมาให้ชมกัน และจะเข้าฉายจริง 17 พฤศจิกายนนี้ MANARCH Legacy of Monsters.